พอแม่ลูกสามดอกปะ่ะจ้ะไี่ดอกหนึ่งเพื่อนใช้ได้อยู่ดอกเนี้ยวันนี้จึงไยจะยิ่งไม่ได้แล้วจ้ะเห็ดเปื่อยจากฝนตกวันนั้นจ้ะนี่เห็ดมันเปื่อยฝนตกคืนก่อนอะแล้วเห็ดก็กำลังโตใช่ไหมคะก็เลยเป็นแบบน,นี้เลยเปื่อยจ้ะใช้ได้อยู่อันนี้เอาไป เอาไปอบจ้ะเพื่อนดูเหตุดิเขาเริ่มจะไปกันหมดแล้วว่ะฝนตกคืนนั้นแล้วมาอยู่กับป่าแบบนี้ด้วยนะชุ่มชื้นมากเลยป่ามอสที่มันเก็บน้ำเนี่ยเนี่ยนิ่มนะ มันจะเปื่อยแต่อันนี้เดี๋ยวเอาไปอบเหมือนกันจ้ะนี่จะเอาไปอบดอกนี้พอเก็บได้เพื่อนได้เห็ดทิ้งมีดใช้ได้อยู่ดอกนี้ไปไปรวมตัวกันเห็ดนี่หมดเลยจ้ะมันเป็นน้ำเยอะอะคือเขาได้น้ำเยอะเกินฝนตกเยอะช่วงที่ตกกลางคืนนราตกมาพุ่มๆเลยจ้ะ เสร็จแล้วเห็ดมันก็กาลังงอกใช่ไหมคะดอกนี้ไม่รู้ได้ไหมนะวิด,ดูดิเพื่อนเพื่อนได้นี่ได้อยู่จ้ะโอ้เครื่องชัว่วหน่อยเดินมาได้ดอกหนึง่งดอกนี้ใช่ได้ถึงจะเล็กนะอร่อย,เ,ยเหมือนจะมีนอนเลยเนีย่ยตรงนี้นะคะได้แค่นี้เดี๋ยวไปตรงนู้นนิดนิดเรากองไว้อีก,กองหนึ่ง ตอนนี้คือเห็ดเริ่มเปื่อยแล้วจ้าเนี่ยเป็นเนี้ยเปื่อยเป็นเชื้อลานีเห็นไหมเหลืองๆอ่ะจ้ามันใช้ไม่ได้นะเน่ามันจะเน่าจ้ะนี่ใช้ได้อยู่ ได้เนี่โอ้ยเปออรยค่ะเปอยค่ะได้หน่อยได้ได้อยู่ได้อยู่ข้ข้างตัวเองก่อนได้อยู่ได้อยู่วะ <c oughs> อันนี้ไม่ได้เลยลูกน้อยก็นเน่าเน่าจ้ะอันนี้ได้พื่อนี้จ้ะ แค่นี้ะก็ยังดีนะนี่จ้ะอีกกองหนึ่งมาดูดิได้ไหมก็ไม่รู้นี่ฝาเขาไม่ได้แล้วฝาเขาไม่ได้แล้วาขาเนะจ้ะนี่ขานี้ได้ ก็ได้เลยจ้ะเห็ดเสียเราไม่ได้มาเก็บเห็ดทางนี้นะสองวัน,นจ้ะนเน้นเอาขาจ้ะดอกเล็กๆก,ก็จะเอาไปต้มจ้ะนี่จ้ะโอ้เสียมเลยจ้ะเพื่อน ไม่ได้หรอกไปต้มนี่ขาไปทอดไม่ได้เลยอันนี้หัวหักเลยให้หมูแล้วกันพอหมูเข้ามาน่าจะมาทุกเช้าแล้วมาคุยกิน น้ามาดักเอาไปผัดกับเพาเออๆพูดเล่นจ้ะที่ดีททาไม่ได้มันร้องลั่นเลยแล้วตํารวจบ้านก็จะมาเต็มติดคุกจ้ะไม่ได้แค่ปรับนะติดคุกหมูปลากวางเดินตามบ้านเนี่ยไปจับมาเชืดอไม่ได้เลยนะจ๊ะเป็ดเอยนกเออ,น,เอ,อนี่ไม่ได้เลย แอบเชือดเขาก็ไม่เห็นหรอกจ้ะเป็ดนะนะเป็ดเยอะพูดเล่นเฉนยเยอ,นะอาจจะมีคนทำจริงก็ได้เป็ดมันเยอะนี่หน่อยสัตว์ก็ตอนนี้สัตว์ก็ล้นอยู่แล้วนะสวีเดนน่ะนี่ดอกอ่อนใช้ได้เลยเพื่อนโอ้กองดูกองดิ <laughs> ทำเสร็จแล้วกองแบบน,นี้เลยอ้โหเห็ดเลี้ยงกันอยู่เลยจ้ะนี่หนึ่งดอก,ดอกสองดอก ามดอกเนี่ยรอเราเก็บนะเนี่ยดูสิเธองามจริงๆเลยงามมากเลยนี่โอ้สามดอกนี่แกงอิ่มพอดีเลยจ้ะนี่อดอกเอามาดิบใายไม่เอาเราเอามันดีบอนี่มันดีบอนี่จ้าไม่ดีก็ไม่เอาจ้า ดูดิซอนเห็ดเยอะแยะเลยเห็ดเยอะแยะเลยนี่อดอกจ้ะเพือเ่อนๆดูดูเห็ดนางามงามเยอะแยะไปหมดเลยนี่จ้ะโอ้ยจะใช้ได้ไหมเดี๋ยวมาดูกันสิค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนนี่จ้ะวุ้นนี้นะจ้ะ ทุกท่านต้องเอามือช่วยกันโยกเลยอันนี้ละ่ะจะเปื่อยไหมแน่ใจด,ดอกนี้ดอกนี้เปื่อยจ้ะได้ดอกเดียวเนี่ยดอกนี้นนี่ดอกดตอนนี้ดอกเดียวที่ใช้ได้อพอได้อยู่นี้แก่ไหมเนาะดูดิใช้ได้อยู่มั้งดอกนั้นเปื่อยแล้ว โอ้ยมีนอนด้วยรีบตัดวงจรก่อนโอาไม่ได้เลยจ้ะเน่าแล้วมันถูดอกนี้ได้เผื่อจะได้ถอนมาดิว่นิ่มหมดแล้วจ้ะโอ้จะได้จ้ะเดี๋ยวไม่ถอนแล้วมันนิ่มมาจานนลูกที่ว่าใช่นะมันจะนิ่มหรือเปล่ปานี่เนะี่ยเดี๋ยวมาลองดูมันลุ้นกันดิ ถ้าเราไม่เอาไปเขาคงเขาคงไปเลยจ้ะเพราะมีหนอนด้วยแล้วก็เชื้อราด้วยได้แค่นี้จ้ะอันนี้เหมือนจะเสียด้วยเอาหน้าได้ละสะอาดเลยเพื่อนๆในเห็ดพึ่งเห็ดพึ่งหวานป่ามอตรงนี้มันไม่ค่อยเปียกหวังว่าเขาจะรอด อืมใช่ได้จ้ะตัดระวังหน่อยร้อนนะคะเนี่ยอากาศร้อนวันเนี้ยเจ็ดสิบแปดองศาเราเห็นเนี่ยเพื่อนสองรอกเลยนั่นอีกดอกกอให้ดูชัดๆเลยเอาอุ้ยกดผิดขอพักนี่จ้าคนนตัวสับก็กดผิดกดถูกแล้วใส่ถุงมือเนาะนี นี่อดอกจังอู้หงามแท้เนี่ตรงนี้นี่นี่อีกดอกเพืはは่อนเขาจะน่ากินไหมดอกนี้เฮเอาไว้ก่อนเนาะนู้นนนนูเห็นนู้นอีกดอกเขาก็ชอบมาอาศัยร่มงเงานะเพื HTTP ่อนๆว่าไปโอ้ยได้สามดอกเลยจ้ะ